สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องวิทย์หลังเลนส์ รายการที่จะนำคุณผู้ชมเข้าสู่โลกของวิทยาศาสตร์ ผ่านมุมมองของโลกภาพยนตร์ค่ะ วันนี้ยุจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับผู้กำกับภาพยนตร์คนเก่งอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่สร้างผลงานเป็นที่จดจำของใครหลาย ๆ คน กับภาพยนตร์เรื่องถึงคนไม่คิดถึง From Bangkok to Mandalay และภาพยนตร์สารคดีในเรื่องโยเดียที่คิดไม่ถึง เขาคนนั้นคือพี่แนทชาติชายเกตนัทค่ะ
คือจริงๆบอกตรงๆเลยว่าไม่เคยนะฮะแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่ทำอะไรที่มันที่พยายามไม่ใช่พยายาม <laughs> ทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วแบบว่าเราเรา เราเป็นเด็กที่เรียนแผนกศิลปะแต่ว่าเราเนี่ยสนใจวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่ต้นเพราะว่าเราชอบภาพยนตร์แล้วภาพยนตร์เนี่ยในอดีตก่อนที่จะมาเป็นดิจิตอลเนี่ยมันก็อยู่กับเคมี นะอยู่เคมีเราเราต้องเข้าใจเรื่องเคมีเข้าใจเรื่องความไวแสงเข้าใจเรื่องเวลาการการ exposure แล้วก็ต้องเข้าใจเรื่องประสาทตาการการที่แบบว่าภาพนิ่งวิ่งเร็วๆอะไรต่างๆนานา มันคือโลกวิทยาศาสตร์ กับโลกศิลปะสำหรับเราเนี่ยมันเป็นโลกที่มันอยู่ด้วยกัน แต่ว่าระบบการเรียนในบ้านเราเนี่ยมันแยกออกจากกัน อะไรเงี้ยซึ่งสองอย่าง สองคือคือแยกด้วย แยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงแต่ผมกลับรู้สึกว่าทุกวันนี้ก็ยังอ่านนิตยสารแบบวิทยาศาสตร์อยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ยังยังยังสนใจ เรื่อง การค้นคว้าใหม่ๆอะไรพวกนี้อยู่อยู่ตลอดเรื่อง time and space ต่างๆนานาเรื่องควอนตัมฟิสิกส์อะไรต่างๆนะซึ่งก็แบบเออมันจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยมันมันเชื่อมโยงกับเราแล้วก็เราก็พบว่ามัน ในในธรรมชาติของวิทยาศาสตร์เนี่ยบางทีมันก็มีแง่มุมที่งามสวยงามอยู่เยอะทีเดียว
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ในโครงการประกวดภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ปี สาม โดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช และสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส พี่แนทเองนะคะ ก็ได้เป็นหนึ่งใน ห้า โค้ชผู้กำกับ ที่ได้ทั้งถ่ายทอดประสบการณ์ และคำแนะนำให้กับน้องๆในระดับมัธยมศึกษาที่มีใจรักในการทำภาพยนตร์อีกด้วยค่ะ
ก็จริงๆก็สสนุกมากนะฮะแล้วก็ได้เห็นหนังแบบเด็กๆหลายเรื่องนะฮะซึ่งก็แบบว่าอ่ามันอาจจะยังไม่ได้เป็น professional ในในเชิงแบบว่าทักษะการทำหนังแต่ว่าก็เห็นวิธีคิดอะไรเงี้ยซึ่งก็ ก็เราเองก็ได้ได้เรียนรู้แล้วก็ได้รู้ว่าเออคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเขามองเขามีวิธีการเรื่องอะไรที่เขาสนใจอยู่อะไรเงี้ยฮะแล้วก็โลกที่เขามองเห็นมันเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับผม เด็กที่สนใจที่ทำหนังเนี่ยก็จะมีตัวตนของเขาค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยซึ่งเราก็พยายามที่จะเอ๊ะทำยังไงเพราะเราก็เข้าใจว่าตอนเป็นเด็กเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยเราพยายามที่จะเออทำยังไงที่จะ compromise แล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าไม่อึดอัดเกินไปที่จะที่จะโค้ชเขาแล้วก็อาจจะต้องให้เขาลองผิดลองถูกบ้างอะไรเงี้ยครับแต่หลักๆก็คือว่าแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ บางทีมก็ทำได้เกินคาดนะฮะก็คือว่าเราคิดว่าสิ่งที่เขาจะ ทำไม่ได้เนี่ยเขากลับทำได้นะในในบางแง่มุมแต่ว่าที่น่าเป็นห่วงจริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องของ การที่จะสื่อสารกับคนภายนอกให้เข้าใจถึงสิ่งที่ตัวเองพยายามนำเสนอจริงๆเนี่ยไอ้ตรงนี้คงเป็นทักษะที่ต้องพัฒนาขึ้นไปตามตามวัยของเขาอะไรเงี้ยครับผมถือว่าค่อนข้างดีนะฮะสำหรับการที่แบบว่าเป็นเด็กมัธยมนะฮะแล้วก็เพิ่งจะเริ่มทำหนังกันนะฮะแล้วก็ทั้ง เรื่องทักษะเรื่องอะไรคงเป็นเรื่องที่จะต้องโตขึ้นไปตามวัยแต่ว่าความกล้าคือผมเลือกสองโปรเจกต์ที่ผมเลือกเนี่ยจะเป็นโปรเจกต์ที่รู้สึกว่าเขามีความกล้าที่จะทำอะไรบางอย่างมันอาจจะมันอาจจะดูเกินความเป็นจริงที่เขาจะทำได้แต่ว่าลองดูว่าเขาจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยฮะซึ่งผลที่ออกมาผมว่าก็ก็ก็ไม่เลวฮะถือว่าผ่านกันทั้งทั้ง ถือว่าผ่านกันทั้งหมดครับผม
สวัสดีครับพวกผมตัวแทนจากทีมเรียนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะ ก็พวกผมก็ เอ่อจะมาขอบคุณพี่ผู้กำกับเนาะ
พี่แนท
ใช่พี่แนท
ชาติชาย พี่ชาติชาย
ก็พวกผมมาขอบคุณพี่เนาะในรอบเดอะพอดที่พี่ให้โอกาสพวกผมเลือกทีมพวกผมเขาอ๋อครับผมก็พี่ให้พวกผมมาอ่ะทีนี้พี่ก็ให้โอกาสคือถ้าเกิดสมมุติพี่ไม่เลือกในวันนั้นอ่ะพวกผมก็ไม่รู้ต้องแก้บทหรือเปล่า
นั่นนะครับก็ครับ
แก้พล็อตไปอีกปุ๊บอ่ะ ก็เรียกว่าอะไรมันอาจจะเออมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนี้
เสียเอกลักษณ์ตัวเอง
พี่เหมือนให้โอกาสให้พวกเราอะได้แสดงเรียกว่าอะไร
เชื่อเชื่อมั่น
แสดงแสดงความสามารถในสิ่งที่เป็นตัวตนของเราจริงๆ
เออ
รอบที่สี่พวกผมต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ครับ
เย้ เลเวลินสู้
สวัสดีครับ ผมดอนครับ นี่เป็นฝันครั้งที่สิบสี่ของผมครับ ผมฝันอย่างนี้ติดกันมาสองอาทิตย์แล้วครับ ผมเลยทำการอัดคลิปไว้ครับ
ขอบคุณพี่นัทนะครับที่มาเป็นผู้กำกับที่มาดูแลแล้วก็คอยช่วยพวกเราทีมแมงโก้มาตลอดนะครับ ตั้งแต่ตอนที่อยู่ในค่ายก็มีการช่วยเรื่องบทนะฮะช่วยแนะนำแนวทางแล้วก็ แนะนำแบบว่าหนังที่แบบว่าเราควรจะดูแบบว่าเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาบทแล้วก็ทำบทต่อไปนะครับ ถึงแม้ช่วงถ่ายทำจะพี่นัทจะไม่ได้แบบเข้ามาช่วยดูแลมาก แต่ก็ก็ยังมาช่วยดูเรื่อง footage ที่ถ่ายมาแล้วก็ draft แรกที่ส่งไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ขอบคุณทีมของพี่นัทด้วยนะครับมือตัดต่อที่คอยช่วยเหลือช่วยเหลือแล้วก็ดูแลพวกเรามาหลายวัน
ก็ขอบคุณพี่ชาติชายที่เลือกทีมของพวกหนู แล้วก็ให้โอกาสเราทำหนังสั้นที่เราคิดกันขึ้นมาในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่แล้วก็ทีมงานของพี่ที่แชร์ประสบการณ์ แล้วก็คำแนะนำดีๆต่างๆ เกี่ยวกับการทำหนังทำให้พวกหนูได้เรียนรู้ ทั้งเรื่องตัดต่อ เขียนบท เล่าเรื่อง แล้วก็ทำให้หนูได้รู้ว่าการทำหนังมันต้องใช้ความตั้งใจแล้วก็ละเอียดมากๆเลยค่ะ
คือผมไม่ได้มองไปถึงไม่ได้มองไกลไปถึงเรื่องวงการหนังหรืออะไรแต่ว่าคิดว่าประโยชน์ที่ได้ทันทีแล้วก็ได้แน่นอนเลยก็คือว่ามันมีการพูดคุยแล้วก็มีการแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เสร็จแล้วก็โครงการก็ดีมากในแง่ที่ว่ามีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยคอย back up แล้วก็คอย approve data ต่างๆให้ให้กับเราอีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งพอมาพูดคุยถึงวิทยาศาสตร์นี่มันทำให้แง่มุม ของเรื่องวิทยาศาสตร์รอบๆตัวเนี่ยมันมันมันขยายออกมาแล้วถูกพูดถึงนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะยิ่งยิ่งดูหนังเด็กหลายๆคนก็จะมีวิธีการ approach แตกต่างกันแบบซึ่งแบบแง่มุมในวิทยาศาสตร์รอบๆตัวเขาเนี่ยมันมันกว้างกว่าที่เราที่เราเข้าใจมาก่อน
ความพิเศษนอกจากจะเป็นโค้ชผู้กำกับแล้วนะคะ พี่แนทเองยังได้ถ่ายทอดมุมมองต่อวิทยาศาสตร์ ผ่านภาพยนตร์สั้น ด้วยแนวคิดที่ว่าเราสามารถเข้าใจสสารต่างๆ ได้ผ่านคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ แต่สำหรับความเศร้าและน้ำตานั้น ไม่เคยคงที่และไม่อาจจะอธิบาย ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้พร้อมๆกันนะคะ กับ Algorithm of Time ค่ะ
ดูใจเย็นจังเลยนะ
ถ้าใจร้อน เดี๋ยวรูปจะออกมาไม่สวยนะครับ รู้ป่ะ Facebook มันมีระบบอัลกอริทึมที่เก็บข้อมูลเราไว้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ป้อนกลับมาตามพฤติกรรมของเรา
ก็เหมือนกับ พรหมลิขิตปะ เหมือนเราจะเลือกได้แต่ก็ถูกควบคุมอยู่ดีเงี้ย
คือผมสนใจ อย่างนึงคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางที สิ่งที่มันอารมณ์ความรู้สึกของคนเราเนี่ยมันมันอธิบายได้ด้วยเคมีหรือว่า ได้ด้วย สิ่งแวดล้อมที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยเยอะที่สุดในในโลกสมัยใหม่นี่คือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะซึ่งเราอาจจะเข้าใจ ว่าอัลกอริทึมทำงานยังไงเราอาจจะเข้าใจว่าสารเคมีเหล่านี้เมื่อผสมกันเมื่ออะไรมันมันสามารถที่จะทำอะไรกับมันได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ลึกๆแล้วเราก็ยังไม่สามารถจะเข้าใจคนที่เราอยู่ใกล้ๆความสัมพันธ์บางอย่าง กับคนที่เราพบปะ อยู่ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยซึ่งก็เลยคิดว่าเออจริงๆแล้วว่าไอ้ คือเรามักจะมองวิทยาศาสตร์กับเรื่องของชีวิตเนี่ยแยกออกจากกันอะไรเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงแล้วผมคิดว่ามันมันอยู่ใกล้กันมาก เราเราอาจบางทีเราอาจจะอธิบายทุกอย่างผ่านผ่านวิทยาศาสตร์ได้ แต่ว่าบางทีเราก็อาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดเกี่ยวกับเกี่ยวกับมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยฮะและในขณะเดียวกันเองมนุษย์เองก็ ถูกไม่ไม่ค่อยรู้ตัวว่าเราถูก ควบคุมโดยวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยฮะบางที สิ่งที่เราเรียกว่าไอ้พรหมลิขิตหรือไอ้เรื่องบังเอิญอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันกลับไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันอาจมันมันกลายเป็นการถูกควบคุมอีกทีหนึ่งอย่างเช่นในสิ่งอย่าง Facebook ที่เรา ฟีดเรากดไลค์อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ random ไม่ได้สุ่มแต่มันเลือกจากพฤติกรรมจากการการสะสม database พฤติกรรมของเราอะไรเงี้ยในขณะที่เราคิดว่าปรากฏการณ์ที่ปรากฏต่อหน้าเราเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้นจริงๆเป็นเป็นปรากฏการณ์ที่ เรียกได้ว่า มีอยู่จริงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันกลับเป็นปรากฏการณ์ที่มันถูกควบคุมและถูกคัดสรรถูกเลือกเราคิดว่าเรามองโลกได้กว้างแต่จริงๆแล้วเรากลับถูกอยู่ในลูป ลูปพฤติกรรมที่เราสร้างขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จริงๆแล้วคิดว่าคือเวลาดูหนังเนี่ยเราเราก็จะพยายามที่จะสร้าง โลกของ logic ของไอ้เหตุผลตรรกะอะไรบางอย่างเนี่ยขึ้นมา ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเรา มักจะ ปล่อยให้คนดูเขามีอิสระเขาเลือกที่จะที่จะเก็บ แง่มุมเหล่านั้นออกไปเองอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งจริงๆแล้วจะดูผิวเผินแค่บรรยากาศเป็นหนังรักแบบ แค่ ความสัมพันธ์แค่ไม่กี่ชั่วโมงของชายหญิงคู่หนึ่งหรืออ่าถ้าจะตีความไปลึกๆอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสนุกของคนดู <laughs> แล้วล่ะครับผม
เดี๋ยวจัดท่านั่งไว้เลยก็ได้ครับ
ใช้เวลานานเหรอคะ
เออ ไม่นานครับเดี๋ยวผมขอไปเตรียมสารเคมีสักครู่นะครับ
สารเคมีเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นพวกสารไวแสงที่เราต้องฉาบบนกระจกนะครับ มีสารละลายโคโลเดียน แล้วก็พวกไนเตรต แต่จริงๆแล้วสารเคมีพวกนี้เนี่ยตัวอันตรายเลยนะ อย่างไนเตรตเนี่ยก็ใช้ทำระเบิดได้ เดี๋ยวหลังจากฉาบสารพวกนี้เสร็จเราก็ต้องรีบถ่ายเลยเพราะว่าเวลามีผลต่อความไวแสงนะครับ
ดูยุ่งยากจังเลยนะคะ
ครับ เดี๋ยวตอนถ่ายคุณอาจจะต้องอยู่นิ่งๆประมาณยี่สิบวินาทีนะครับ จะแอคอะไรก็ได้หรือว่าจะมองกล้องก็ได้ครับ หรือจะยิ้มก็ได้นะครับ พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม
ดูใจเย็นจังเลยนะ
ถ้าใจร้อน เดี๋ยวรูปจะออกมาไม่สวยนะครับ ก็เลยต้องใจเย็น
ร้านแถวนี้เขาปิดกันกี่โมง
อาจจะดึกกว่านี้นิดหน่อยปะ ยังเห็นคนเยอะอยู่เลย
หรอ นี่อะไร ตึกแถวนี้เหมือนบ้านเราสมัยเราเด็กๆเลยอะ
ไม่ทันนะ เคยเห็นแต่ในรูปอะ
อ๋อ เออเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันไหม
เราเคยเล่นอันนี้อะ
อันนี้เหรอ
ลูกข่าง
ชอบกินอันนี้
ชอบอันนั้นอะ
เหมือนย้อนอดีตเลยเนาะ
ย้อนอดีตเหรอ
อืม
ถ้าเรียกว่าย้อนอดีตนะเราว่าเรียกว่า ข้ามเวลามาอนาคตดีกว่าปะเพราะว่า ของพวกนี้ก็ทำใหม่หมดอะ
<laughs> เหรอ
ในขนมที่เธอกินเนี่ย
อืม
เราก็ไม่เคยกินนะ ไม่ทันนะ รุ่นเดียวกันจริงปะ
จริงดิ
รออะไรอยู่หรือเปล่า
อืม เปล่านี่
เธอรู้ป่ะใน Facebook อะอะไรที่เรา คิดว่าเราเป็นคนเลือกดูเลือกตามอะหรือว่า จะเป็นแบบเป็นพวกคนหรืออะไรเงี้ย
อืม
จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันเป็นแบบว่า
อืม
Facebook มันมีระบบอัลกอริทึมที่เก็บระบบแล้วก็ข้อมูลเราไว้อะไรอย่างนี้แล้วก็ป้อนกลับมาตามพฤติกรรมของเรา
อืม อืมเหมือนแบบถูกควบคุมอะไรเงี้ยเหรอ
คงเป็นอะไรประมาณนั้นนะ
อืม ก็เหมือนกับ พรหมลิขิตปะ เหมือนแบบว่า เหมือนเราจะเลือกได้แต่ก็ถูกควบคุมอยู่ดีไง เหมือนเราสองคนตอนนี้ไง
เราเรียนที่เดียวกันแต่ไม่เคยเจอเธอมาก่อนเลยอะ
เออ
คงไม่เคยเจอกันหรอก เราอะไม่ค่อยได้อยู่มหาลัย ชอบออกไปทำนู่นทำนี่ข้างนอกมากกว่า
มันมีอะไรน่าสนใจกว่าเรื่องเรียนด้วยเหรอ
คนเราก็ต้องมีอุดมการณ์กันบ้าง
งั้นแยกกันตรงนี้แล้วกันนะ
เวลาผ่านไปไวเหมือนกันนะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเทียบกับอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้เราจะได้เจอกันอีกไหมอะ ที่เดิมนะ
ดูใจเย็นจังเลยนะ
ถ้าใจร้อน เดี๋ยวรูปจะออกมาไม่สวยนะครับ ก็เลยต้องใจเย็น
แต่การรอบางทีก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่หรอก
ผมนึกถึงเวลา ยี่สิบ วินาทีที่ผมถ่ายภาพเธอ เวลาเหมือนจะช้าลง แต่ว่าพรุ่งนี้ หรือปีหน้า ความทรงจำของมันคงจะสั้นลง สั้นลง จนอาจจะหายไป
ไอน้ำในอากาศเปรียบเสมือนกับความทรงจำที่มักจะจางหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่มีคู่รักคู่หนึ่งกลับค้นพบวิธีการรักษาความทรงจำของพวกเขาผ่านทางฟิล์มภาพยนตร์ค่ะ และกลับมาพบกันในรายการเรื่องวิทย์หลังเลนส์ รายการที่จะนำคุณผู้ชมเข้าสู่โลกของวิทยาศาสตร์ ผ่านมุมมองของโลกภาพยนตร์ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ยุ้ยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ